สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะครับก็คลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางลาวรอบดึกนะครับก็มีลาวสามัคคีลาวสามัคคี vip แล้วก็หวยลาว vip นะครับงวดประจำวันที่สิบหกนะครับกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ก่อนเข้าไปรับชมนะครับก็ฝากคำเตือนพี่ๆทุกครั้งนะครับ แนวทางทุกๆแนวทางนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับชมนะครับแนวทางมีหลุดแล้วก็มีเข้านะครับผมชื่นชอบค่อยตามนะครับ ก็เมื่อวานนี้ ผมต้องขอโทษขออภัยพี่ๆจริงๆนะครับเมื่อวานนี้แนวทางนี้ เกือบเกือบทั้งวันเลยนะครับพี่ๆไม่มาก็คือไม่มาเลยเมื่อวานนี้นะครับต้องขอโทษจริงๆนะครับ ก็ผลที่ออกนะครับลาวสามัคคีเนาะผมให้เก้ากับห้าไปเจ็ดแปดศูนย์กับหนึ่งเจ็ดนะครับอันนี้ก็หลุดไปเนาะ นะครับเน้นเก้าศูนย์นะครับออกแปดศูนย์ นะครับเน้นห้าหนึ่งออกหนึ่งเจ็ดนะครับ รอบสามัคคีนะครับให้หนึ่งกับเจ็ดไปผลที่ออกหนึ่งห้าสองกับสามหนึ่งนะครับก็มาเป็นเพียงเลขเด่นหนึ่งนะครับหรือใครเอาหนึ่งไปรูดก็เข้าไปที่หนึ่งสามนะครับ ส่วนหวยลาว vip ให้สองกับแปดนะครับผลที่ออกหกศูนย์หกกับหกหกนะครับมาเลขเบิ้ลนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับพี่เนาะต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับแนวทางเมื่อวานนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ก่อนเข้าไปรับชมนะครับผมก็ ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณพี่ๆสมาชิกทุกท่านเลยนะครับที่เป็นกำลังใจให้แอดนะครับเนาะแนวทางในหลุดผมก็กราบขอโทษขออภัยจริงๆนะครับ วันนี้นะครับขอแก้ตัวก็แล้วกันนะครับพี่ๆวันนี้นะครับผม ผมได้เก้านะครับกับ ห้า นะครับ สายรูดนะครับ ให้ไปที่ห้านะครับก็ยังได้เก้ากับห้าอยู่นะครับเมื่อวานนี้ก็เก้ากับห้าเนาะ วันนี้ก็ได้ตัวเดิม ประกบคู่เด็ดเก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด เก้าแปด ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าแปดนะครับ สามตัวก็จะเป็นในที่ เก้า ห้าหนึ่ง นะครับ ห้าเก้าเจ็ด นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆตัวเน้นของเรา เก้าเจ็ด ห้าหนึ่ง ห้าแปด นะครับผม ส่วนลาวสามัคคี vip สามัคคี vip ก็ได้ตัวเดิมเมื่อวานนี้เหมือนกันนะครับพี่ หนึ่ง ทับเจ็ดนะครับ รูด เจ็ดนะครับผม หนึ่งสองนะครับ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดห้านะครับ ตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม หนึ่งเจ็ด หนึ่งสอง เจ็ดสามนะครับผม เจ็ดหนึ่งสองนะครับ หนึ่งเจ็ดสามนะครับผม ส่วนหวยลาว vip นะครับ ลาว vip วันนี้ได้ ห้าแล้วก็หนึ่งนะครับ สายรูดนะครับฟันไปที่หนึ่งนะครับผม ประกบคู่ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าหก หนึ่งศูนย์ หนึ่งหก หนึ่งเก้านะครับ สามตัวก็ หนึ่งห้าหก ห้าหนึ่งศูนย์นะครับ ก็นี่เลยตามนี่เลยนะครับพี่สลับแนวทางลาวสามัคคีลาวสามัคคี vip แล้วก็หวยลาว vip นะครับก็ในค่ำคืนนี้ขอให้มาเด้งๆทั้งสามรอบก็แล้วกันนะครับพี่น้องแก้ตัวจากเมื่อวานนี้นะครับย้ำนะครับผมเนาะชื่นชอบแนวทางค่อยตามนะครับไม่ชอบนะครับสามารถเล่นผ่านได้นะครับไม่ว่ากันนะครับพี่ๆเนาะนะครับไม่ต้องตามผมทุก ทุกรอบนะครับหรือว่าใครไม่แน่ใจก็เอาตัวเลขไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นแอดท่านอื่นได้นะครับ เพราะว่าแนวทางทุกๆแนวทางนะครับทำจากสูตรคำนวณเนาะ มีหลุดแล้วก็มีเข้านะครับพี่ๆ แต่ว่าค่ำคืนนี้ขอให้มาเด้งๆทั้งสามรอบนะครับผมกราบสวัสดีครับ